สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับเอื้อย Tutaphafan เบิ่งแดดออกค่ะ แดดออกมีแฮงมีแฮงเด้อค่ะเด้อมา กับกาแฟอุ่นๆค่ะ มานั่งจิบกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆก็สบายดีกันหมดทุกครัวเรือนแม่นบ่ค่ะ มื้อใหม่วันใหม่ก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ คันผู้ใดมีเวลาก็มาค่ะ จิบกาแฟอันหอมๆอุ่นๆนำกันเนาะค่ะเนาะกับมื้อใหม่ วันสดใสเด้อค่ะ แดดออกก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะ แดดอุ่นๆนะคะอุ้ย อันเสื้อเสื้อผ้าหนาๆแล้วพอดี อันนั่งตากแดดเนาะค่ะเนาะ จิบกาแฟอุ่นๆไปนำกันแม่นบ่คะ กำลังนะอบขนมปังค่ะ มื้อนี้เอื้อยมีคนมานอนนำห้าคน เพิ่นยังบ่ลงมาดอกค่ะ แต่ว่าเอื้อยตื่นแต่เช้าแล้วเอื้อยก็เลยมาเฮ็ด เตรียมหั้นเตรียมนี่มาจัดโต๊ะอันไว้เนาะค่ะเนาะ เพื่อเพิ่นลงมาก็แค่เอาอัน ขนมปังอบเข้าเตาอบแล้วก็ อาหารอย่างอื่นก็ เอาออกจากตู้เย็นแล้วก็มาอันนั่งกินกัน นั่งจอยกันว่างั้นเถอะ แฟนเอาตุ๊กตาก็ลงมาแต่เช้าเด้อค่ะ เห็นว่ามื้อนี้เพิ่นแข่งรถอัน มื้ออื่นจั่งเป็นอันมื้อแข่งอีหลี มื้อนี้เพิ่นน่ะอันซ้อมเสียค่ะ ว่าผู้ใดน่ะอยู่อันดับแรกว่าซี้ เพิ่นก็ลงมาแต่เช้าเอื้อยก็ลงมาสัก สามสิบนาทีเนาะเอื้อยก็ลงมา เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่อัน ไปเนาะค่ะเนาะ เมื่อคืนนี้ก็นอนดึกเนาะค่ะคุยกัน พากันนั่งอัน คุยก็นั่งดื่มเนาะค่ะเนาะเพิ่น คันเรามีแขกก็ต้องอัน เป็นเจ้าบ้านก็ต้องคุยนะขึ้นไปนอนไวก็ ก็หลายอยู่แม่นบ่ค่ะ ก็ดึกเด้อค่ะ เบิ่งหูตาบวมหมดอะ บ่เคยชินเนาะค่ะเนาะ <coughs> กาแฟอันอุ่นๆก็ช่วยได้ค่ะ สดชื่น อืม หมดไปแล้วค่ะหนึ่งถ้วยของวัน จักหน่อยก็เอาไปเอ็ดอัน อันถ้วยจานอันจานอันตึกเอ้ยก็จัดนั่นแหละค่ะผลมอกละไม้เอ้ยก็มาวางมันละ มีแต่น่ะเอาอัน ขนมปังเข้าอันตู้อบเนาะค่ะเนาะ <coughs> แล้วอย่างอื่นมันก็เป็นตามสเต็ปของมัน ง่ายๆสบายๆกันว่างั้นเถอะ จากมื้อนี้พันในเอเตินนะคะเอ้ยก็บ่รู้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นน่ะอยู่นำ ถ้าเอ้ยหมดมื้อหรือว่าเพิ่นน่ะพากันไปอันออกเที่ยวก็ แล้วแต่อันความสะดวกของเราค่ะเนาะก็บ่ว่ากัน มาหากันก็ม่วนสดชื่นว่างั้นเถอะพอดีมื้อนี้เพิ่นเป็นอันแดดออกแต่เช้า มื้อนี้เพราะว่าอันบ่หยังบ่มีฝนมื้อนี้แต่ว่ามื้ออื่น มื้อนี้เป็นมื้อแห้งแต่ว่าเป็นอากาศ เย็นค่ะเพิ่นบอก ก็ ดีไปอีกแบบนึงเนาะค่ะเนาะมันบ่ชื้นบ่แฉะก็ สะดวกว่างั้นเถอะปะ อ่ะกาแฟก็หมดถ้วยแล้วค่ะเอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนที่เข้ามานั่งกินกาแฟนำกันตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะทางยุโรปเลยค่ะ ทางบ้านเฮามันก็เป็นอันสวยแล้วว่างั้นเถอะปะ ก็คือมีความสุขทุกคนเนาะค่ะเนาะแล้วก็ สดชื่นแฮปปี้กับมื้อใหม่ สุขภาพแข็งแรงกันอันทั่วหน้านะคะเด้อแล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ